สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดูพอร์ตกบขคนที่ออมเพิ่ม 27% ครับ โดยปกติเนี่ยเราจะเห็นคนที่ค่อยๆทยอยออมทีละนิดทีละนิดนะครับ แล้วก็ไปสุดที่ 27% หรืออย่างบางคนก็ออม 12% มาก่อน พอกบขแก้กฎหมายให้ 27% ได้เนี่ยก็มาออมนะครับ แต่เคสนี้นะครับผมเพิ่งจะเคยเห็นแล้วก็เป็นตัวอย่างนะครับ แล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีคือจู่ๆนะครับไม่เคยออมเพิ่มเลย แล้วก็มากระโดดกดทีเดียวเลยนะครับ 27% เดี๋ยวเราจะมาดูพอร์ตนี้กันนะครับ นะครับ ดูพอร์ตนี้นะครับ ปกติเนี่ยส่งแค่เดือนละ 4-5 พัน 4-5 พันนะครับ 4-5 พัน แล้วมาเดือนสิงหานะครับ เป็น 27% นะครับ จากส่งเดือนละ 5,000 กลายเป็น 20,000 กว่าบาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ส่งเดือนละ 5,000 เนี่ยไม่เคยออมเพิ่มเลยนะ ไม่เคยออมเพิ่มหักเดือนละ 1,800 นะครับ พอจู่ๆกด 27% หักเพิ่มขึ้นมา 16,000 นะครับ 16,000 เลย ก็ ไม่รู้ว่า คิดยังไงอยู่ยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาดู คำตอบกันว่าทำไมถึงออมเยอะขนาดนี้ ครับ เนื่องจากว่าเขาเป็น ไม่ใช่บุคคลสาธารณะนะครับ แล้วพี่เขาก็มีความเป็นส่วนตัว เราก็จะได้ฟังแค่เสียงนะครับ ถามพี่นิดนึง ว่าทำไมถึงออมเยอะจังเลยครับ
เพราะว่าต้องการประโยชน์จากการลดหย่อนภาษีค่ะ
ลดหย่อนภาษีนะครับ แล้วรู้สึกยังไงครับที่จากจู่ๆก็หักเดือนละ 1,800 ขึ้นมาเป็น 16,000 นะครับ
ก็ตอนแรกไม่คิดว่าจะหักเยอะขนาดนี้ค่ะเพราะเห็นจำนวนเงินก็ คุณพระ
<laughs> ก็ขอแนะนำนะครับว่าถ้าพี่ไหวก็ลองไปก่อน เสร็จแล้วก็พอมีโอกาสว่าเฮ้ย ถึงช่วงที่จำเป็นหรือว่ามีภาระทางการเงินก็ถอยกลับมาได้ อย่างน้อยมันเป็นการฝึกนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราสามารถสู้ต่อไปได้ก็ ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆนะครับ นี่เป็นตัวอย่างนะครับ โอ้โห จากศูนย์เป็น จากออมเพิ่มศูนย์เป็น 27% นะครับ จากหัก 3% แค่เดือนละ 1,800 กลายเป็นเดือนละ 16,000 อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับผม ขอบคุณมากครับ